สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้มาแนะนำล้อตัวนี้กันดีกว่านะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อของ Ford Focus นะครับเป็นตัว Eco Boost นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ด ห้ารูหนึ่งร้อยแปดมิลนะครับล้อ Ford Focus นะครับมันจะเป็นขนาดห้ารูหนึ่งร้อยแปดเพราะฉะนั้นเขาจะใส่กับล้อรุ่นอื่นไม่ได้ นะครับแล้วก็จะใส่กับรถรุ่นอื่นไม่ได้เหมือนกันนะครับทั้งล้อทั้งรถเลยมันต้องใส่กับของตัวเขาเองเท่านั้น นะครับล้อตัวนี้ นะครับเป็นล้อที่หน้าตาที่ว่าเป็นก้านเยอะๆจะเป็นตัวที่หลังจากก้านตัว Y นะครับก้านตัว Y ตัวนั้นมันจะเป็นตัวก่อนตัว EcoBoost นะครับล้อตัวนี้ก็ใส่ตรงรุ่น Ford Focus ได้ทุกรุ่นเลยก่อนรุ่น EcoBoost ก็ใส่ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตาฟอร์ดเลยอ่าชัดเจนนะครับสบายใจ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบสิบเจ็ด นะครับกว้างเจ็ดนะครับออฟเซ็ตห้าสิบนะครับออฟเซ็ตห้าสิบนะนะครับ อ่า ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะตอนนี้เรามีสินค้าอยู่ชุดเดียวเท่านั้น นะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ